เขาสามคนเนี่ยจะนั่งอยู่ตรงเนี้ย ตรงมุมกาแฟเนี่ยร้านกาแฟเนี่ย
อ๋อ
แล้วเขาก็จะสั่งขนมปังนั่งกินกันเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็จะมี
นั่งกินอ๋อ
หงมีหุ่นมีอะไรกันอย่างเงี้ยอ่
อ๋อมานั่งเล่น
มานั่งแป
า
อ๋อ
ลงกันครับ
อ๋อ
มานั่งแปลงนั่งเล่นกัน
มานั่งแปลงซื้อเสร็จแล้วก็มาแปลง
อ๋อ
สมัยก่อนที่ผมขายอยู่ตรงข้ามพี่เอกยังแปลง
อ๋อ
ไม่พี่เอกพี่เอกแปลงหลอกเด็กเลย อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ
โอ้โห
ต้องอย่างนี้นะครับ
อือหือ
ผมจำได้ผมจำได้
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RoboCafe by Thai Collector นะครับ
ครับผมอ่าวันนี้วันนี้ มีเกรดนิดนึง
อ๋อ
อันนี้คือเดี๋ยวแนะนำหน่อย อันนี้คือพี่เอกนะครับ
อ่า
พี่พี่ที่รู้จักกัน รู้จักกับผมตั้งแต่
อ่าฮะ
สมัย
โอ
ผมเรีย้นสวนสุนันท์ได้
ครับ
อืม
ตอนนั้นคือคือ ผมไม่ขายของอยู่ แล้วพี่เอกก็คือคือเราจะมีชมรมกาแฟกัน
อ่าฮะ
ใช่ฮะ
กาแฟก่อน
แถวแถวไหนครับ
อ่าตรงตึกศรีวรจักร
อืม
จะเป็นชมรมกาแฟก่อนก็คือมีมีพี่เอก
ครับ
พี่นก
ครับ
แล้วก็พี่ก๊อฟก่อน
ครับ
อืม
แล้วผมอ่ะก็ขายผมอ่ะก็ขายของอยู่หน้าตึก
หลายคน
อืมฮึอืมฮึ
พอนี่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาสามคนเนี่ยจะนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ทุกคน
ตรงมุมกาแฟเนี่ยร้านกาแฟเนี่ยแล้วเขาก็จะสั่งขนมปังนั่งกินกันเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็จะมี
อ๋อ นั่งกินอ๋อ
หงมีหุ่นมีอะไรกันอย่างเงี้ยอ่
อ๋อมานั่งเล่น
มานั่งแป
า
อ๋อ
ลงกันครับ
อ๋อ
มานั่งแปลงนั่งเล่นกัน
มานั่งแปลงซื้อเสร็จแล้วก็มาแปลง
อ๋อ
คืออันนี้อันเนี้ยคือเป็นเสน่ห์
อืมอืม
ที่ที่อย่างรุ่นเรารุ่น
รุ่น
รุ่นรุ่นที่คนเดินคลองถมอะเวลาได้ของกันก็จะมา
ใช่
ครับ
นั่งหาที่นั่งพักแล้วก็มานั่งดูนั่งอะไรอย่าง
อ่าอ่ามันจะ
ใช่
เงี้ยอันนี้
ได้อารมณ์แบบนั้น
ใช่ฮะ
อ่ะแล้วคือคือ ตอนนั้นอะผมยังไม่ได้รู้จักเขา ผมก็ยังเด็กอยู่ ผมก็ไปเตาะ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 เข้าไปดูแล้วก็อ่าเข้า
ขอขอขอไปแจมขอไป
เขา
อ่าแล้วก็เข้าไปคุยเข้าไปอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยก็เลยรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
ดูขอไปชม
ครับ
เนี่ยพอรู้จักกับพี่เอกเรื่อยมาไปเรื่อยๆ จนมีโอกาสได้ อ่าขายของด้วยกัน
ครับ
อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยมีพี่มีผม มีพี่กรณ์
ใช่ครับ มีพี่กรณ์
พี่กรณ์ พี่กรณ์ตอนนี้เป็นแอดมินกลุ่ม ดี เอ็กซ์ อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ ดี เอ็กซ์ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ที่ขายเซนไตอยู่ด้วย
ใช่ใช่ที่ขายเซนไตอยู่ด้วย พี่กรณ์หล่อๆหน่อย
อ่า อ่า
ครับ
อ่า แล้วก็มีพี่ต่อมาทีหลังเนาะ
พี่ต่อมาทีหลังครับ
จะมีจะมีจะมีเราสามคนก่อน
พี่ อ่า
แล้วก็แล้ว
ที่หลักๆ
แล้วมีใครอีกพี่
ตอนนั้นยุคเก่ายุคก่อน
ช่วงช่วงนั้นเป็นเป็นลายพวกหุ่นหุ่นเซนไตป่ะครับ
เปิด โอ้นี่
เป็นเซนไทครับ เป็นเซนไทใช่ครับใช่
เซนไตใช่ไหม รุ่นรุ่นรุ่นแรกเลยฮะโอ
รุ่นแรกครับ
เขาคือเขาคือหนึ่งในหนึ่งในนั้นเลย
้ หนึ่งหนึ่งในหนึ่งในตองอูหนึ่งในตองอู
ยุค
แล้วถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นพี่เอกขายตั้งแต่จะเป็นกิงเกอร์แมน
อืม
ที่ผมเริ่มไปเดิน เพราะตอนนั้นพี่ขายกับพี่ต่าย
ครับ อ่า ใช่ครับ ยุคพี่ต่าย
ยุคพี่ต่าย ยุคพี่ต่ายเนี่ย
ยุคพี่ต่าย
ไล่ขึ้นมาใคร
กิงก้าแมน
ใครไม่เคยเห็นตัวแปลกๆนะ สมัยก่อนนะ ตัว prototype เนี่ยนะ
บอไทย
ว่า
แม่งออกมาเยอะมาก
ครับ
อืม
ไล่ตั้งแต่
หมายถึงว่ายังไม่ออกขายเนี่ยมาละ
มา
มาให้จับละ
อ่าไม่ใช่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 อ่าตัวตัว
ละมาละ
prototype เนี่ยไม่ใช่ตัวที่ยังไม่วางขาย
อืม
แต่คือมันเป็นตัว prototype ที่ขายไปแล้ว แล้วโรงงาน
อืม
รุ่นรุ่นก่อนรุ่นก่อนที่ขายในปัจจุบัน
อืม
ก็คือจะนับย้อนกลับไปประมาณ
อ่ะ
สองถึงสาม ปี
อ่ะแต่ว่าแต่ว่ามีมีไม่เยอะไม่เยอะซึ่งซึ่ง
อืม
prototype เนี่ยมันจะเหมือนแบบเขาเขาทิ้ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเขาเลิกละเขา
อ่
เขาทิ้ง
เลิกเก็บ
าคือขายจบไปละ
ขายจบไปละ
แล้วมีตัวโปรไทป์อยู่ก็
อ่ามี prototype อยู่ก็มีหลุดออกมาเป็นชิ้นมั่ง
ครับ แล้ว
อ่าอ่า
เป็นอะไร
อ่า
อ่าเข้าใจ
มั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ละเข้าใจละ
ใช่ครับ
แล้วก็แล้วก็ อ่าผมไม่รู้พี่ต่ายเขามาจากไหนแต่คือตอนนั้นอ่ะมีตัวแปลกๆมี มีมีของมาให้เราเล่นพร้อมพร้อมกับที่ที่หนังมันฉาย
ครับ
อ่าตอนนั้น
ยุคนั้นผมจำได้
อืม
ไล่ตั้งแต่กิงก้าแมนกิงก้าแมน
อืม
อืม
ฉายไปละ
อืม
กิงก้าแมนโกโก้ไฟแล้วก็
อืม
ไทม์เรนเจอร์
อืม
อืมอืม
แล้วยุคปัจจุบันณตอนนั้นจะเป็น เกาเรนเจอร์
กาโอ
อืม
ใช่ครับ เราเราอาจจะได้เล่นยุคของกาโอ
ใช่
กาโอก็ทำที่ไทยด้วยเนาะ
อ่า กาโอ
ใช่
โอ
ทำด้วยไทยด้วยครับ
ใช่
้
แล้วตอนนั้นมันก็จะมีโกโก้อ่า Prototype หลุดมาตั้งแต่
จูเรนเจอร์
ตั้งแต่ จูเรนเจอร์
โอ้
จูเรนเจอร์เนี่ยเห็นบ้างแล้วแต่น้อย
อืมอืม
อืม
แล้วก็ไล่มาที่เห็นเยอะๆ
อืมอืม
โอเรนเจอร์
โอ
โอเรนเจอร์
กับคาโอกับคา
โอเรนเจอร์
โอกับคาครับคาเรนเจอร์ใช่ครับ
อ่า คาคาเรนเจอร์คา
อืม
คาเรนเจอร์
คาเรนเจอร์เยอะมากตอนนั้นอ่ะ
ครับแล้วก็กิงก้าแมน
อืม
อ่ากิงกแมน
กิงก้าแมนลิงกอ
กิงกแมน
อืม
ริล่าหรืออะไรประมาณนี้
อืม
อ่าอ่าอ่า
ครับ กิงก้าแมนเสร็จ
แล้วก็พวกลงสีไม่ครบนะ
ใช่ครับพวกลงสีไม่ครบ
พวกลงสีไม่ครบพวกหลุดคิว
อ๋อ
พวกที่มาเป็น
ซี
มาเป็น
คือมันจะดูแปลก
สีเดียว
อืมมาเป็นสีเดียวตัว
ตัวเดียวเลย
ๆมันก็
เดียว
ตัวเดียวเลย
ก็มีเอกลักษณ์มันนะ
โอ้ยตอนนี้โคตรแพง
หาได้ไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วพี่
ไม่
ไม่มีแล้ว
ใครได้ไปตอนนั้นนี้อื้อหือตอนนั้นได้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย
ถ้า ถ้า ตอนนั้น
ธรรมดาโอ้ยตอนนั้นไม่เล่นเลยโอ้
มัน
ตอนนั้น
แม่งไม่มีสี
ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
ตอนนั้นเราไม่รู้ยังเราไม่รู้จักคำว่า
เนาะ
prototype กันเลย
เนาะ
ใช่พี่
โอ้โหถ้าตอนนั้นรู้นะ
อ่ารู้จักแต่ตัวคำว่า
ผมว่าไม่ไม่
สี
สีสีไม่ครบ
หลุดไปถึง
สีไม่ครบ สีไม่ครบ
โอ้แต่คิดดูตอนนี้สีไม่ครบอ่ะ แพงกว่าไอ้ตัวสีครบนะเออ
แพงกว่า ครับ มันจะไปแพงตอนที่เขาไปลงขายใน
เอาจริง
eBay
ใช่
อ่า
ยุคนั้นยุคนั้นเลย
อืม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 
มันจะไปดังใน eBay
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มตามหากันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อืม อ่าอ่า อ่าโอ
แต่แต่ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ใจ
้
ครับผม
อ่ะแล้วก็พอพอหลังจากที่กาอูมันออกมาสักพักหนึ่ง
อืม
ครับ
พี่ก็ขึ้นไปพี่ก็ขึ้นไปทำร้านกับพี่ต่ายที่
กับ ที่มาบุญครอง
มัมคอง
มาบุญครองยุคนั้นเป็นตลาด
อ๋อ ฝั่งตลาดตรงฝั่งชั้นหกป่ะฮะ
ตลาด ใช่ครับ
อ๋อ
ทันป่ะพี่ทันป่ะ
ชั้นหก
ท่านท่านท่านพี่ท่าน
อ่า
ทันไหมฮะอ่านั่นแหละครับทันไหนก็จะมีร้านพวกพี่พี่วีพี่
เยอะแยะไปหมดเลย
อ่า
ยะ
อ่าพี่บอล
พี่บอล
วีวีวีใหญ่
วีวีใหญ่
วีใหญ่
วีใหญ่
อืม
วีใหญ่นี่เทพเมื่อก่อนวีใหญ่นี่เทพ
อืมอืม
เทพมากครับ
เทพมากเมื่อก่อนเทพมาก
เทพมากตอนนี้ยังคิดถึงแกอยู่เลย
ยังเขายังขายอยู่ป่ะพี่
อืม
เขายังอยู่ในวงเอ่อวัฏจักรของของเล่นนี่แหละครับแต่ว่า
อ่าอ่า
อืม
ไม่รู้แล้วว่าไปอยู่ตรงส่วนไหนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำยังไงไม่
อ๋อ
อ๋อแต่
แน่ใจ
แต่ก็ยังอยู่ในโลก
ที่ได้ข่าว
ครับอยู่ในรูปอยู่
คือคือถ้าผมจำพี่วีใหญ่เนี่ยลางๆคือพี่พี่วีใหญ่เขาจะจะไว้ผมบ๊อบ
ครับ
อ่าไว้ผมบ๊อบเขาตัว
ไว้ผมยาว
อืม
ผอมๆ
ครับ
อืม
แต่ตอนหลังคือไม่ได้ไม่ได้แซวพี่เขานะรู้สึกว่าหลังๆหลังๆที่ได้ข่าวมาพี่เขาสวอนละ
<laughs> อ่า
อ๋อ
พี่วีก็สวอนผมก็สวอนไปละ
เป็นเรียวคีครับเป็นเรียวคีตอนปีสองศูนย์ศูนย์
อ๋อ
สองพันสองพันสองอ่า
สอง ปีสองพันสองครับ
ก็ก็
นั่นแหละหน้าตาเหมือนพระเอกเรียวคีเลยครับ
ใช่ใช่ใช่พี่วีแม่งไอ้นี่
เรายังนั่งแซวแกอยู่
แล้วก็พี่อีกคนหนึ่งพี่วีเล็ก
อืม
วิเล็ก
พี่วีเล็กนี่เขาเขายังอยู่ใน
วิเล็กยังอยู่ในบนคลองอยู่นะ
อ่าเขายังขายอยู่ในนี่นะ
ยังขายอยู่
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาจะขายอยู่ในเน็ตนะ
ครับ
แล้วก็พี่วีเล็กเนี่ยเขาทำช่องด้วย
อืม
อ่า
อืม
ยืนยงมากพี่วีเล็กนี่ยืนยงมาก
ยืนยงยืนยง ยืนยงครับ
ขายก่อน
อืม
คือทุกคนนี้กระเด็นไปไหนมาไหนตอนไหนไม่รู้นะครับแต่ตอนเนี้ยเขาเนี่ย
ขายก่อนพวกผม
ยังขายอยู่
ยังขายอยู่
ยังขายอยู่มัมคอง
ยังขายอยู่
อืม
สุดยอด
สุดยอดครับ
แล้วก็เอ๊ะแต่พี่ทำได้ไม่นานเนอะที่มัมคอง
ไม่นานครับแป๊บหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้น
อืม
แป๊บหนึ่ง
ก็ หลังจากนั้นก็เราก็
เราก็
เจอกันบ้างปะปาย
ครับ
เพราะผมผมเริ่มผมเริ่มขึ้นญี่ปุ่นละ
ไปที่ของถม อ่า
อ๋อ
ผมเริ่มขึ้นญี่ปุ่นพอพอตอนที่หลังจากนั้นผมเริ่มขึ้นญี่ปุ่นก็เจอกันปะปายก็คือ
ครับ ครับ
ก็คือจะมาจอยกันก็คือวันเสาร์
อืม
อืม
แล้ววันเสาร์เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ โอ้ happy นะ
happy ครับยุคนั้น
happy มีมีของให้เล่นมีอะไรให้คุยมี
มีธุระ มีธุระยังไงยังไงก็ต้องขอวันไว้วันหนึ่งวัน
ก็ต้องไปใช่ไหม อ๋
ใช่ใช่วันเสาร์
เสาร์ วันเสาร์ตั้งแต่สี่โมงสี่โมงครึ่งเนี่ย
อ
อ่า
อืม
เราจะ
จะรวมพลละรวมพลนั่งคุยกันนั่งเล่น
รวมพลกันตรงนั้นละฮะ
คือ
กัน
ใช่ฮะ
คลองถมมันสนุกมากสนุกมากคลองถมเมื่อก่อนนี่แบบบอกบอกเลยว่ามันมีอะไรให้ดูมากกว่าอย่างที่เราขายของเล่นด้วย
ฮะ ครับ
ที่เขาเรียกตลาดตลาดไฟฉายอ่ะ
ตลาดไฟฉาย
อืมอืมเคยไปเดินเคยไปเดิน
คือ
ต้อง
มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเอาไฟไปอันหนึ่งแล้วไปอยู่ในซอยแล้วไป
ต้องเออส่องส่องดู
อ่าไปส่อง
ส่อง ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วส่วนบางบางคนนี่บางคนนี่ได้ของแบบดีๆจากคลองถมมาเยอะมากนะสมัยก่อน
ครับ ครับ
อืม
ใช่
อ่าซึ่งตอนนี้ซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีขายแหละ
แต่
นี่
แต่ว่า
แต่มันอาจจะไม่ได้อารมณ์แบบนั้นละ
อ่ามันมัน
มัน
อืมมันเปลี่ยนไปละ
เปลี่ยนไปละเพราะว่า
เปลี่ยนไปละเพราะว่า
ด้วย
หลังๆมีพวกพ่อค้ามีอะไรไปจองเก็บของไว้ให้เก็บของไว้ให้เนี่ยทีละเล็กละน้อยเนี่ยไม่เท่าไหร่นะตอนนี้เขาเริ่มเหมาเข้าไปทั้งทั้งบ้านทั้งร้าน
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
เริ่มทำนิสัยกันไม่ค่อยดีขึ้นไม่ค่อยน่ารักกัน
อืม คือคือคือเหมือน <laughs> เข้าใจละ
ไม่ค่อยน่ารักกันก็จะผูกขาดกันไปเลยครับ
คืออ่าเหมือนของดีตัดตัดตัดตอนไปเลย
อ่าทุกคน ตัดไปก่อน ครับ
อ่าใช่
ใช่ครับ
ตัดตอนตั้งแต่แรกเลยมัน
แต่แต่ก็
ฮะ
ก็ไม่มาถึงมือผู้บริโภค
แต่
ครับใช่ฮะ
แต่ก็อย่างว่านะพี่ช่องทางคนเรามันก็เปลี่ยนไปนะมันไม่เหมือน
ใช่ครับ
<laughs>
ไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่ผมไม่รู้นะว่าได้ของมาจากไหนกันบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าอย่างพี่พี่ท็อปที่อยู่ข้างหน้าเขาก็คงได้ได้มาจากที่ที่วัดสวนแก้วอะไรเงี้ย
อืม
ตาม
คือที่ที่เมื่อก่อน
อืมเวลาบริจาค
ใช่ฮะ
เมื่อก่อนก็มีกระสอบมี
เท เท
ไปประมูลเข้ามาประมูล
อ่า
อืม
ออกมาอะไรมา
งานกระสอบงานอะไรที่มันดูดีกว่าสมัยเนี้ย
แต่สมัยก่อนนี่คือมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันหรือว่าเอาจากในไทยเนี่ย
ครับ
มีใน
อืม
หรือมัน
ไทยด้วย
มีในไทย
มีช่องทางเยอะแยะไปหมด
มีในไทยด้วยถ้าว่าสวนแก้วมีในไทยด้วยแต่ว่า
มีช่องทาง
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเปิดกระสอบ ก็จะเป็นของญี่ปุ่น
อืม
ครับมันจะมีช่องอีกช่องหนึ่งที่เขาติดใจกันนะก็คือ
อ่ะ
อืม
คนที่เขาจะกลับบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาจะกลับบ้านญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นปะ
เขาเรียกบ้านญี่ปุ่น
อ่า
บ้านญี่ปุ่น เขาก็จะขายของที่มีของเขาทั้งหมดเนี่ยครับ
อืม
ขายเพื่อเอาเงินขึ้นมาแล้วก็ไปเ
อืม
ไปแล้วก็กลับ
ขาก็ไม่สนใจของอะไร
อืม อ
อืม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 ื
อืม
ม
อืมอืม
เขาไปได้ราคาเท่าไร
ก็คือตีเหมา
ตีเหมาไปเลย ใช่ครับ อันนี้แหละครับเสน่ห์ที่มันมา
อืม
เย้า
อื
ใช่ใช่ใช่แล้ว
ยวนเย้ายวน
มอืม
แล้วแล้วแล้วเมื่อก่อนก็ที่ที่วิ่งกันเก่งๆก็ก็ ก็ก็ได้ของดีๆมาเยอะนะ
ครับใช่
แต่แต่
ใช่ไหม
ครับโอ้
ปัจจุบันสงสัยโดนมันมันดาราเกะสอยไปซะเยอะมั้ง
คิดถึงเลย
เอาไม่ไม่ไม่มัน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 อย่างนี้พี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกบอกวัฒนธรรมของไอ้คนญี่ปุ่นก่อน
หรือเปล่า อืม อืม
คนญี่ปุ่นเนี่ยที่มันมาทำงานเมืองไทยเนี่ย
อืม
กับคนญี่ปุ่นที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
มันจะคิดเหมือนกัน
อืม
ว่าของเนี่ยคือ คือขยะ
อืม
อืม
ผมพูดผมพูดผมพูดอย่างนี้ก่อน
พอหมด
อ่า
คือ
พอหมด
เข้าใจเข้าใจ
ของเนี่ย คือมันเอามามันซื้อมาใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
แล้วมันจะถ้ามันจะทิ้งเนี่ยมันทิ้งเลย
อืม
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
ครับ
แต่พอพอถ้ามันอยู่เมืองไทยเสร็จปุ๊บเนี่ย ด้วยด้วยความที่ ที่เขาเรียกบ้านญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ดีกว่ามันขนกลับ เพราะมันไม่ต้องเอามัน
อ๋อ
ไม่เอาของ
มันไม่ต้องเอาเหมือนเหมือนของเนี่ยสัมภาระกลับไปมันก็
สัมภาระกลับไป
อ๋อ
มีมีมีให้คนนะติดต่อแม่บงแม่บ้านอะไรเงี้ยเออ
มี
ใช่
อ๋อแล้วก็ไปตีเหมามาเลย
ถ้ามีคนมาซื้อบอก อ่าแล้วก็ตีเหมามาแ
ครับ
อืม
ครับ
ต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนะ
อืม อืม
ผมพูดเลยนะ ของเนี่ยแม่งมันจะมีมันจะมีถังใหญ่ๆอ่ะถังใหญ่ๆถังเหล็กใหญ่ๆเลยนะ
อืม อืม
แล้วมันเขียนเลยว่าโกมิแม่งเขียนเลยขยะแล้วมันก็
อืม
ใครใครมาร้านมือสองอ่ะใครไม่เอาแล้วก็เอาเอาพวกนี้มาทิ้งทิ้งทิ้งเสร็จปุ๊บไอ้ร้านมือสองมันเก็บพวกนี้มาแพ็คแล้วก็ขาย
ทิ้ง
อ๋ออืม
อา อา
ราคามันก็ยังถูกอยู่
ครับ
อืมอืมอืม
แต่แต่พอเปลี่ยนพอเปลี่ยนเข้ายุคยุคที่ว่าอ่าโซเชียลมา
พออยู่
Yahoo เริ่มมา
อืมอืม
พอคนเริ่มรู้ว่าขายได้เสร็จปุ๊บเนี่ย
มันก็ไปขายเอง
ครับ
ก็ก็อ่าก็ไปขายเองพอทีเนี้ยร้านมือสองเนี่ย ก็จะไม่มีของทิ้งละ
ครับ
อืม
พอไม่มีของทิ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยร้านมือสองก็ต้องซื้อของเข้า
อืมอืมอืม
อา
อ่าพอต้องซื้อของเข้าเสร็จมันก็ขึ้นไปตามราคา
อ่ามันก็ค่อยๆไปตามความจริงแล้ว
ครับค่อยๆเขยิบ
อ่า
ครับ เขยิบไปทาง
ค่อยๆค่อยๆจนจนถึงทุกวันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่า ของญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีทิ้งละ
ครับ
อืม
ไม่มีที่เรียกว่าขยะละทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้หมด
อืมอืม
ครับ
อ่าอันนี้คือคือคือระบบของมัน
อืม
วิวัฒ
อืม
อ่า
วัฒนาการ
อ่าใช่
อืม
ก็เนี่ยสมัยอดีตมันก็อย่างเงี้ย
เนาะ
อืม
ได้ได้เล่นได้คุยได้รำลึก
เออก็ก็ก็สนุกดี
นะคิดถึง
คิดถึง คิดถึงนะ
ก็เออ
พูด โคตรคิดถึงเลย
เหมือนดูดูอย่างเงี้ยดูหุ่นเก่าๆดูอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เราแบบ นึกถึงนึกถึงที่ผ่านมาเออสมัย
สมัยโน้นใช่ไหมเคย
สำหรับผม
นู้น
เล่นเขาเรียกว่า
ได้เล่นได้นั่งคุยได้
ได้ยิ้มนะ ได้ยิ้ม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะที่แบบจะมานั่งนั่งเล่นนั่งคุยอะ
เออ ไม่หรอกพี่เพราะว่าโซเชียลมัน
อ๋อ
โซเชียลมัน
ด้วย
โซเชียลมันเร็ว
มาแล้วมันก็เลย
ด้วยอะไรหลาย ๆอย่าง
อืม
วุฒิภาวะด้วยอะไรด้วยอะครับ
อืม อืม
อืม
แล้วโซเชียลแล้วโซเชียลมันเร็วด้วยมันการการจะติดต่อกันมันก็คือ
ของออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปละแล้วก็คุยกัน
ไม่หมายถึงว่า เออคุยกันแบบติ๊ก
อ่า
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ตอกติ๊กตอกตอกตอนเนี้ยแต่ทีเนี้ยเราแม่งลืมลืมสิ่งที่เรียกว่าสังคมไป
ครับ
อ่าเขาเรียกเรียวโซเชียล
ใช่
อ่าอันไอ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 
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่
เรื่องจริงที่เรามานั่งกินร้านกาแฟกัน
ไม่อ่า
ใช่ครับ
มันก็ยังมีเสน่ห์ของมันนะ
แล้วแบบ ใช่
หรือว่าเสน่ห์
อืม
ใช่พี่
เฉพาะรุ่นเรา
หรือหรือเราแก่
รุ่น
หรือเราแก่พี่
นิดหน่อย <laughs> ผมชอบรุ่นนั้นตรงที่ว่าใครรู้อะไรก็จะเอามาบอก
<laughs> อืม
เออเอามามา
อืม
อ๋อ
แชร์กันใช่ไหม
ตรงตรง ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
ตรงตรงนั้นใครเปลี่ยนอะไรยังไงได้นะ
อ๋อ
เราก็มาบอกกันว่า
อืม
อืมอืม
อ๋อ มันทำงี้ได้ด้วยเหรอ
อืมอืม
อ๋อมันแปลงงี้ได้มีทริคตรงนี้
ใช่ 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 ๆ ตรงนั้นแหละครับ
เออ
อืมอืมอืมใช่
เออ
ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากหนังสือเท่านั้น
ที่เอามา ใช่ครับ
อืมอืม
แล้วก็
ล แล้วหนังสือบางทีมันเป็นภาษาต่างประเทศ
อ่า
อ่าก็จะมีคนที่พอแปลได้พอไปหาวิธีแปลมาได้ก็มาแบ่งปันกัน
ซึ่งเราไม่รู้ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็คือโซเชียลแต่เป็นโซเชียลที่เป็น real นะผมว่าแล้วมันได้ได้ความรู้สึก
ใช่ครับ
เนี่ยเหมือนเหมือนมันเหมือน
มากมากกว่า
เหมือนเราอ่านหนังสืออย่างเงี้ย
ครับ
สมัยก่อนก็เหมือนเราอ่านหนังสืออย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืม
คือแล้วโอ้โหแม่งแบบไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าถึงมันแบบง่ายๆใช่ไหมเราก็มอง
ลุ
อืม
ภาพว่าแม่งสวยว่ะ
สวย
เฮ้ยแม่งสวยว่ะอะไรเงี้ย
แล้ว
สวย
แล้วก็
ตอนนี้คุณเอกยังสะสมอะไรอยู่ไหมฮะเล่นอะไรอยู่ไหมเอ่ย
ยังเหมือนเดิมครับ
ยังเล่นอยู่
ทันยังเล่นอยู่ครับ Transformers ดี
Transformer
เอ็กซ์ แล้วก็ผู้กล้าเบฟ
อืม
ผู้กล้าเบ
อืม
อืม
ฟก็จะเปลี่ยนจากยุคก่อนเนี่ยครับ ซึ่ง ซึ่งวัสดุบางตัว หรืออะไรเงี้ย มันก็จะมีชำรุดบ้าง หักบ้างอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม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 
ก็เปลี่ยนมาเป็นพวกรุ่นนี้บ้าง
อ๋อครับ
อา ครับ ก็ตามยุคตามกาลสมัย มี Reproduct บ้างอะไรบ้างเราก็คิดถึงเราก็ซื้อมาเก็บเอาไว้
ฮะ อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ตามที่เราต้องการ
ส่วนใหญ่จะเป็นเซย่าเยอะนะ
ส่วนใหญ่จะเป็น Seiya
อ้าว <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่
ไปไง
ของพี่อ่ะ
ของพี่ Seiya ก็เล่นด้วยครับ
เซย่าเล่นด้วย
เซย่าก็เล่นด้วย
เซเนีย Seiya ก็เล่นด้วย
อ๋อเห็นใส่เสื้อนี้ก็แฟนเซย่า
ใช่ครับ
อ่
แน่นอน
ครับ
า กำลังกำลังกำลัง
<chuckles> ไหล
โอ้ยแต่เซย่านี้ก็ออกมา
ลไหลไปหมดครับ
เยอะแยะเหมือนกันนั่นเนี่ย
โอ้โฮ ยุคเรา
นะ
ยุคเรา ยุค แปดศูนย์ เก้าศูนย์ สมัยก่อน
สมัยแบบ
มันออกมาเยอะเกินพี่
เขาเขาออกมา
แล้วตอนเราโอ้มัน
มันออกมาเยอะเกิน
เราก็เตรียม
เยอะมากตอนนั้น
สนองอะ
ออกมาไม่รู้อะไร
โอ้โหแบบแบบแบบ
เป็นตัวหากินเขาจะบอกว่างั้นเถอะ
มัน มัน
อืม
มันก็ย้อมแล้วย้อมอีกก็เหมือน
อา
บันไดนี่ก็นักย้อม
ตัวยงตัวยง
ตัวยงเหมือนกัน <laughs> จะ
นักรีครับ
อันนี้หลอดหลอดลี
พี่
นักรีในตำนาน
ป่ะเนี่ยอันนี้หลอดลีป่ะเนี่ยงูเนี่ย
น่าน่าจะรีนะพี่คือ
รีครับ แถมกิกิ เลด
คือ
อ่า
รี
อ่า
เอาของเล่นบันไดมาชี้ให้ดูไม่รู้จะโดนฟ้องหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่ก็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 พูดถึงพูดถึงแล้วนะ
ครับ
ก็คิดถึงบรรยากาศคิดถึงอะไร
อืม
คิดถึง
อย่างนั้นอะเหมือนเหมือนแบบเรามานั่งเล่าเรื่องยุคเก้าสิบกันนั่งเล่าถึงแปดกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่
ครับ
พี่มันก็
ใช่ครับ
มันก็รู้สึกว่าอ่าทุกอย่างที่ที่เป็นเป็นเป็นสมัยก่อน
อืม
ที่เราอยู่ในกรุงเทพอะไม่ว่าจะเป็นคลองถม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสะพานพุทธไม่ว่าจะเป็นคลองหลอด
อืม
ครับ
สนามหลวง
อืม อืม
หรือว่าตลาดตลาดอะไรที่เป็นตลาดตลาดมืดๆอะไรเงี้ยมันค่อน
อา
อืม
ข้างมันดูแล้วมันมีเสน่ห์
ครับ
อืม
และยิ่งยิ่งเจอเพื่อนฝูงเจออะไรที่คุยกันถูกคอเหมือนกันแล้วแบบโอ้มันก็ถ้าไปกัน
อืม
ไปเจอ
ได้แบบ อะไรอย่างเงี้ย
ไปกันได้ยาวครับ
แต่แต่ผมบอกก่อนนะพี่เอกเนี่ยไม่ได้ไอ้นี่แค่
อืม
ดี เอ็กซ์ อย่างเดียวนะ
อืม
สมัยก่อนหุ่นหุ่นลบนี่เราก็มีปรมาจารย์เหมือนกันถูกไหม
ถูกครับ
อ่าคุณลบนี่คือ
อ่า
Super Robot War
ก็พวกก็
หุ่นลบ
ถ้าถ้าถ้าเราเรียกหุ่นลบก็เป็นพวกไททันซันบอทไดมอส
หรือว่าเป็น อ๋อ
อ้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็อดมาสก็อดซิกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าก็มีก็มีพี่นกที่เขา
ใช่ ๆ เขาคร่ำหวอด
เขาเขาบอกไอ้นั่นเป็นงี้ไอ้นี่เป็นงี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อา
อ่าก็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 เมื่อก่อนเราก็คุยกันคุยกันได้เกือบทุกเรื่องแล้วข้อมูลที่ผมได้เนี่ยคือผมก็ได้จากพี่เอกมั่งพี่นกมั่ง
อืม อืม ก็คือแชร์กัน
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
ใช่ครับ
อืม
แล้วมันก็แบบมันพอพอไอ้นี่มันก็อยู่ในหัวมันติดติดมาอยู่ในหัวจนจนถึงตอนนี้เลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืม
ครับ
ก็สนุก
ก็ก็เป็นเสน่ห์ของของของ
อืม
สนุกดี
ของการเล่นของเล่นในในในสมัยนู้นนะอย่าอย่าบอกว่าอดีตเลยมันมันไกลไป
ใช่ ออดีต
อืม
สมัยนี้
นั่นแหละ แล้วแล้ว
<laughs> อดีตชนิดหนึ่ง
แล้วแล้วเนี่ยอย่างพี่ฟงเนี่ยพี่พี่ต้องขยันแกะออกมาเล่นแล้วพี่อะ
เอ้ยเดี๋ยวเนี่ยก็มานั่งแกะเนี่ยเอกมาแกะเล่นกันได้มีเวลา
ได้ครับ
โอ้โห
เพราะว่า
ได้ เดี๋ยว
บางทีแกะคนเดียวมันไม่มัน
โอ้พวกผมนี่
อ่าต้องแกะสองสามคนเนี่ยมัน
<laughs>
พวกผมนี่
ช่วยกันช่วยกันเล่น
ร้านกาแฟเนี่ยนะพวกผมร้านกาแฟเนี่ยนะ
อืม มันจะได้สร้างอารมณ์สมัยนู้นมาถูก
<laughs>
อา
ไหมที่เราคุยกันใช่ไหมสอย
ถูกครับ
เหมือนเหมือนเหมือน
หาร้านกาแฟนั่งแกะเล่น
เหมือนคอนเซปต์คอนเซปต์เราโรโบคาเฟ่อ่าเหมือนคอนเซปต์
อ่าโรโบคาเฟ่เนี่ยแต่ยังไม่ได้ไปคาเฟ่สักที
สมัยนั้นแกะแบบไม่แก ไม่แคร์สายตา
ไม่เกรง
ใช่
ไม่เกรงไม่เกรงใจเด็กครับ
ไม่เกรงใจใครใช่ไหม
เด็กมายืนมองครับ
เด็กที่แม่งวิ่ง
เด็กมายืนนอง เด็ก
อยู่ในในตึกอ่ะวิ่งก็มา
อืมอืมอืม
อืม
ยืนมองอะไรเงี้ยเราเราก็
ยืนมอง
นี่เราเรามาสร้างบรรยากาศงั้นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมุติว่ามีมี
นะ
มีพี่เอกด้วย
ครับ
อืม
เดี๋ยวจะเราจะต้องขยายไอ้นี่ละ
ขยายพื้นที่หน่อย
เราเราจะต้องขยาย
อา
อ่าอ่า
พื้นที่หน่อยเดี๋ยวเผื่อเผื่อเผื่อนั่งแกะเล่นกันนั่งคุยกันอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาส จะชวนพี่เอกมาอีก
อืม
อ่ะ
ได้ครับได้
เราได้มาคุยในตัว ไอ้หุ่นที่พี่เอก ชอบชอบชอบแล้วก็มามาพอยอะไรเงี้ยมาให้คำ
อืม
แนะนำ
ได้
อะไรบ้าง
ครับ ยินดีครับ
อาจจะอาจจะอาจจะไม่ได้มีสาระในเล่มแต่วันนี้วันนี้โฟกัสไปถึงเรื่องโฟกัสไปถึงเรื่องบรรยากาศอดีตแล้วกัน
อืม บรรยากาศ
ครับ
อ่าคิด
บรรยากาศเมื่อเมื่อเมื่อวัยวัยเยาว์
แต่จริงนะจริงๆนะพูดพูดจริงนะถ้าเป็นสมัยก่อนนะ โฟกัส
มันไม่มีหรอกโซเชียลแบบ
ใช่
Facebook อะไรมันก็ต้องมาเจอกัน
มัน
คือคือคือโฟกัสเลยที่จะไปนั่ง
ใช่ไหม แล้วมันก็รวม
ใช่
คุย
มัน
ครับมัน
เออ
ก็มารวมกลุ่มถ้าเราชอบ
มันต้องเตรียมตัวไปตั้งแต่
ชอบ
ก็ก็ตั้งแต่สี่โมงไปยัน
ตั้งแต่สี่โมง
คุยยาวเลย
โอ้
ยาวเลย
โหตอนนั้นเดี๋ยวนะ ตอนตึกศรีวรจักรนั่นพี่กลับกันสี่ห้าทุ่มอะ
เขาไม่ปิดไล่ไม่กลับปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็จนจนไอไอร้านกาแฟ
ใช่ครับ จน
เขาไม่ไล่ไม่กลับใช่
ปิดอ่ะ
ใช่ครับ
ไหม
อืมแล้ว
ห้าทุ่ม ห้าทุ่มห้าทุ่ม
ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยร้านกาแฟปิดอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
เออ
ครับ
ก็
ว่าก็ถ้าเราได้สร้างบรรยากาศอย่างนั้นขึ้นมามันก็ก็ดีนะ
เดี๋ยว
หาหาจังหวะหาจังหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหา
หาหาจังหวะหาสักหุ่นแต่ที่บอกว่าพอเรามาเล่นต่างคนต่างต้องเฮ้ยหาอะไร ลูกเล่นอะไรมามานั่งมานั่งคุยกันถูกใช่ป่ะ
ครับ
ได้ได้ได้คืองี้คืองี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวยังยังยังเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ผมมองทำเลแล้วว่าเดี๋ยวรอบหน้าพี่เอกมาจะจะจะต้องถ่ายให้มันกว้างกว่านี้
ประมาณอย่างนั้นใช่ไหม โอเค อืมอ่าได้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 
อ่ายังไงเอาไม่เป็นไรคลิปนี้ก็เราก็คุยย้อนหลังกันสนุกสนุก
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพยายามชวนพี่เอกมานั่งด้วย
ครับ
อ่าแล้วก็พี่เอกนี่ก็หนึ่งในการแปลงเซนไตเหมือนกันนะ
ได้ครับ
โอ้โหใช่เลย
นี่ก็พี่ก็หนึ่งในนั้นเหมือนกันนะ
อืมได้เลย
ฮะ
เพราะว่าตอนสมัยก่อนที่ผมขายอยู่ตรงข้ามพี่เอกยังแปลง
ได้เลยได้เลย ปั๊บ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 
ไม่พี่เอกพี่เอกแปลงหลอกเด็กเลยอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับต้องอย่างนี้นะครับ
โอ้โห อือหือ
ผมจำได้ผมจำได้
เอาเลยเดี๋ยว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 ผมพยายามทำตัว <laughs> ไอ้พวกพวก
เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้า
พวก
เป็น
พวกสาย
อยู่
สายสายเก็บในกล่องอ่ะจะแปลงไม่ค่อยกล้าแปลงสังเกต
อ่า
เฮ้ยโส่ยแปลงหน่อยเว้ย
โอ้ผมปรับ
กูกลัวหัก
อยู่
ผมปรับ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 เลยเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวให้พี่เอกแปลงให้ดูถ้ามีโอกาสเดี๋ยวให้พี่เอกแป้ลงให้ดูแปลงผ่านอย่างนี้เลยนะเหมือนที่พี่เอกสาธิตให้เด็กที่คลองถมอ่าให้ดูเลยอ่
โอ นี่แปลง สดเลยนะอย่างนี้นะครับ
อารมณ์นั้นเลยนะ อารมณ์นั้นเลยนะ
า
<laughs> เอางั้นเลย
จำได้ที่ร้านพี่ต่ายที่ร้าน
อ่าใช่
อ่า
พี่ต่าย
ใช่ใช่เพราะ
ร้านพี่ต่าย
โอ้
เพราะผมเนี่ยก็คือไอเด็กคนที่มองพี่เอกแปลงนี่แหละหนึ่งในนั้น
เอาหนึ่งในนั้นใช่ไหม
ใช่ผมอะ
ยืน
ผมอะแล้วก็ตอนหลังผมโอ้โหพี่เอกตั้งแต่ร้านพี่ต่ายจนถึงตอนนี้พี่เอกคอนเซปต์เดิมเลยนะ
อ่าฮะโอเคโอเค
<laughs> อย่างนี้นะครับต้องอย่างนี้นะครับ
โอเคโอเคโอเค ได้เลย
อ่ะโอเคพี่
โอเค
ก็
ว้าว
คลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนถ้ามีโอกาสไงเดี๋ยวจะเชิญพี่เอกมาอีก
ครับ ครับผม
ได้ครับ
ยังไงยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยอ่าที่ช่อง
Subscribe ครับ ช่อง RoboCafe by Thai Collector ครับ
อ่าโอเคครับ
ครับ
ครับ
งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน
ครับผม
อ่าโอเคครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับขอบคุณคร
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ับ
ครับ
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ มันว่ะ
มันไหม
มัน
อ่า
มันดี